พระ เครื่องบางรุ่น ไม่เคยพบอยู่ในที่เกิดเหตุที่มีอุบัติเหตุ แล้วมีคนตายก็มีความเชื่อว่าพระศักดิ์สิทธิ์เนี้ยคนจะฟัง
อืม อืมอืม เพราะคนมีความยึดมั่นในอัตภาพของตัวเองไง
ค่ะ
ยึดมั่นในความเป็นตัวตนของตัวเองไม่อยากให้ตัวตนตรงเนี้ยแตกสลาย
ค่ะ
บุบสลายพังไปมีอาพาธทุกคนพยายามจะรักษาปกป้องตัวนี้ไว้ กิเลสตัวนี้จึงนำพาให้ไม่สนใจอริยสัจ ให้ไปสนใจในสิ่งที่ทำยังไงจะรักษาตัวนี้ไว้ได้
ค่ะ
นะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่บุคคลผู้มีความยึดมั่นเนี่ยสนใจเป็นธรรมดาเลยใครก็สนใจ
ค่ะพระอาจารย์คะแต่ถ้าจะว่าไปเนี่ยคนบางคนเขาก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องกลัว ไอ้การที่ไม่พ้นจากความแก่เจ็บตายเนี่ยคือเหมือนกับว่า คนบางคนเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องกลัว
อือฮึ
การเกิดแก่เจ็บตาย
อ๋อ
ทำไมจะต้องกลัวคะ
ทำไมจะต้องกลัว สมมุติว่าไม่กลัวก็ได้นะ
ค่ะ
แต่เวลาเราป่วยเนี่ย เรามีความทุกข์ไหม ทุกคนวิ่งหายาวิ่งหาหมอหมดเลย
แค่ปวดหัวนิดเดียวก็ยังไม่ไหวแล้วค่ะ
เวล ใช่ไหมเวลาเป็นไข้
ถ้าเป็นศีรษะเรานะคะ
ใช่ ศีรษะคนอื่นไม่เป็นไรนะ
ถ้าคนอื่นปวดหัวเรายังมีความรู้สึกแหมโรคเล็กๆทำไมบ่นจังอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ใช่ หรือว่าพิการไม่มีใครชอบพิการลองไปถามคนพิการสิหดหู่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าตัวเองจะพิการ ใช่ไหมแต่เกิดได้กับทุกคน ชีวิตจะมีความทุกข์ เราไม่รู้สึกเนี่ย เราไม่เป็นอะไรเลยณขณะนี้เราจะยังไม่รู้สึก
ค่ะ
ถ้าเราเป็นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยชีวิตเนี่ยไม่น่าเกิดมาเลย นะทำไมต้องเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
ใครมีวิธีทางออกตรงนี้ มีใครบอกหนทางบ้างไหม
ค่ะ
เราจะปฏิบัติตรงนั้นนะอย่างเงี้ย
รวมไปถึงเรื่องพวกนี้ด้วยไหมคะยกตัวอย่างเช่นบางคนนะแม้ มันมีความทุกข์แล้วมีความรู้สึกว่าทำไมความทุกข์ของเรานี่
อืม
มันกำจัดไม่ได้
อ่า
หรือบางทีเราดูตัวอย่างชีวิตคนอื่นนะคะ
อืม
ทำไมเขา ความทุกข์ของเขาดูเหมือนกับหาทางออกไม่ได้
อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแก่เจ็บตายนะคะ
อืม
แต่เป็นเรื่องเกิดมาแล้วมันมีความทุกข์
ใช่นั่นก็เป็นความทุกข์อีกอย่างที่เรียกว่าทุกข์เล็กๆน้อย
ค่ะ
ๆทุกข์เหล่านี้คนก็มีมากบ้างน้อยบ้างตามภาษากันไป แต่ที่สุดแล้วไม่ว่าใครจะมีความทุกข์มากน้อยขนาดไหนทุกคนก็จะเดินไปสู่ความเจ็บ
ค่ะ
นะความมีโรคภัย ความทุพพลภาพนะการตายแน่นอนเนี่ย ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนแก้ไม่ได้ และหลังจากตายแล้วเขาก็จะได้การเกิดมาอีก
ค่ะ
ซึ่งการเกิดเนี่ยก็มี ภพที่จะไปเกิดอีกมากมาย ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดในภพใด
ค่ะถ้าอาจารย์เขาขออนุญาตตัดตอนตรงนี้เลยเพื่อที่จะถามอีกเช่นเดียวกันนะคะว่า มันต้องตายแล้วก่อนมันถึงจะมีการเกิด
อืม
ไอตอนตายบางคนอาจจะไม่รู้ตัวลมพัดมาอะไรทับกระทันหันสมมุตินะคะหรือบางคนอาจจะได้เตรียมตัวแต่ไอ้มันจะมาเกิดใหม่หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
อ่าฮะ อืม
จะทำให้คนเชื่อได้อย่างไรคะว่าชีวิตตามความเชื่อของศาสนาพุทธเนี่ยมันมีตายแล้วมีเกิดอีกถ้าเราไม่มีวิธีตัดตอนมันนะคะ
ก็อันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
<coughs> อีกประเด็นหนึ่งอย่าเพิ่งเอามาพ่วงกันนะ
อ๋อค่ะ
ประเด็นแรกเอาประเด็นแรกก่อนถ้าการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมีจริง
ค่ะ
สมควรแก้ไหม ต้องเอาประเด็นนี้ก่อน
ค่ะ
นะ สมมุติถ้ามันมีจริงแล้วเราต้องทุกข์ทรมานจริงแล้วเราต้องมาเวียนเกิดเวียนตายอีกจริง นะมันสมควรแก้ไหม นะ
ค่ะ
นั้นถ้าตรงนี้มีจริง เราสมควรแก้ ใช่ไหมโดยการไม่เกิดแล้วก็
ค่ะ
มีความเป็นอยู่ตลอดกาลโดยที่ไม่ต้องตาย ภาวะตรงนั้นผู้เจ้ายืนยันว่ามีอยู่ และบอกวิธีให้เสร็จ แต่ถ้าประเด็นอย่างที่โยมว่าคนนี้ไม่เชื่อว่า แก่เจ็บตาย มีแต่ภพนี้ภพหน้า มีหรือเปล่าไม่รู้นั่นแสดงว่าเขาเชื่อว่า ชาตินี้ชาติเดียว ฉันแก่เจ็บตายแล้วคือสุดท้าย
ค่ะ
ไม่มีเกิดอีกแน่นอน ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเชื่ออย่างนี้ นะพระเจ้าก็จะบอกอีกว่า ถ้าคนเชื่ออย่างนี้จริงๆเนี่ยเขาจะทำอกุศลมากกว่ากุศล
ค่ะ
เพราะเขาจะทำอกุศลอะไรก็ได้ไม่มีบาปมีกรรมมาตอบสนอง
ค่ะ
เขาจะทำบาปขนาดไหนฆ่าใครขโมยของใครอะไรยังไงก็ได้เพราะ ตายแล้วจบกัน
ค่ะ
คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำอกุศลมากที่สุดเลย นะ
อืมค่ะ
เวลาที่เราไม่ทำอกุศลเพราะเราอะไรเรามีหิริโอตตัปปะเรามีความละอายเกรงกลัวต่อบาป
ค่ะ
จะไปเกรงกลัวทำไมในเมื่อไม่มีอะไรมาส่งผลให้เรา
ค่ะ
ใช่ไหม นั้นจิตของคนนี้จะทำอกุศลมากชีวิตปัจจุบันจะอยู่เป็นทุกข์
อือฮึ
และสัมปรายภพเขาก็จะมีความทุกข์ด้วยถ้าโลกหน้ามีจริง
ค่ะ
แต่ถ้าโลกหน้าไม่มีจริงอย่างน้อยปัจจุบันก็เป็นทุกข์ นะเพราะนั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าคนที่เชื่อว่า
ค่ะ
มีเกิดมีตายโลกนี้โลกหน้ามีบาปบุญมีดีกว่า นะจึงเทียบตรรกะให้อย่างนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
คนที่เชื่อเนี่ยจะทำกุศลมากกว่า
ค่ะ
และถ้าตายไปเนี่ยได้สุคติโลกสวรรค์ได้สุขสองต่อ แต่ถ้าโลกหน้าไม่มีจริงอย่างน้อยปัจจุบันก็อยู่เป็นสุข ด้วยหลักการที่ไม่รู้เนี่ยว่าอย่างไหนมีจริงหรือไม่มีจริงพุทธเจ้าบอก ควรจะเชื่อแบบไหนจะมีประโยชน์ต่อตัวเองมากกว่ากัน
ค่ะ
ก็คือต้องเชื่อว่าบาปบุญมีให้ผลได้แล้วก็โลกนี้โลกหน้ามี ตรงนี้จึงเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นในหลักศาสนาเกือบทุกศาสนา แทบจะเกือบทั้งหมดเลยว่าจะเชื่อว่าบาปบุญมีโลกนี้โลกหน้ามี นะ
อืมค่ะ
น้อยมากจะมีลัทธิอยู่ลัทธิหนึ่งในครั้งพุทธกาลเหมือนกัน ที่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มีบาปบุญไม่มีผู้เจ้าเรียกลัทธินี้ว่าลัทธิทำลายโลก
อืม
ซึ่งเราจะแทบจะหาลัทธิแบบนี้ ไม่ได้เลยน้อยมากอาจจะมีแต่น้อยมากนะ
เพราะว่า อันนี้เดี๋ยวขอทำความเข้าใจโดยตัวเองนิดนึงนะคะที่เข้าใจว่าพระศาสดาเนี่ยต้องการให้คนในขณะที่ดำเนินชีวิตปัจจุบันนี้เป็นชีวิตที่ไม่เดือดร้อนเกินไปถูกไหมคะ
อ่าฮะ อือฮึ ใช่
ก็เลย ได้ทรงชี้ให้เห็นว่าถ้ามันเกิดยังลังเลสงสัยมีสองความเชื่อ
อ่าฮะ
เลือกเอาความเชื่อที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง
อือฮึ
อันนี้คิดแบบมนุษย์เนี่ยต้องคิดเข้าข้างตัวเองก่อน
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่อย่างไรก็ตาม สำหรับ เรื่องโลกนี้โลกหน้ามีเนี่ย สำหรับพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงฟันธงได้เลยใช่ไหมคะว่ามี
ใช่พระเจ้าฟันธงได้เลยว่ามี
ค่ะ
และก็บอกวิธีให้ไปดูด้วยว่า ถ้าเธอเข้าถึงฌานสี่เธอจะสามารถทำปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณอย่างรู้อดีตอนาคตได้
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ก็คือสามารถตรวจสอบได้ด้วยการที่เราเนี่ยทำเข้าไปให้ถึงณจุดที่พระเจ้าบอก นะ
คือ ฌานหรือญาณคะที่สี่
ฌาน
ฌานที่สี่
ใช่
ฌานที่สี่ต้องปฏิบัติไปถึงไหนคะท่าน
ก็คือจิตต้อง นิ่งในระดับที่หนึ่งละอกุศลไปได้แล้ว
ค่ะ
ละวิตกวิจารความคิดกุศลทั่วๆไปละปิติได้ละสุขได้ และจนอาสาสะปัสสาสะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกไม่มี
ค่ะ
นะจะเรียกว่าจตุตฌานคือฌานที่สี่
อ๋อ
คนที่ทำฤทธิ์ได้จะต้องผ่านฌานสี่ก่อน
ค่ะ
นะซึ่งฌานที่สี่เนี่ยเป็นสมาธิที่ พระเจ้าบอกว่า เป็นจิตที่ควรแก่การงานจะสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกได้คือรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุ
อืม
ด้วยจิตที่ตั้งมั่นขนาดนี้ นะเลยกว่านี้ก็ไม่แนะนำ ต่ำกว่านี้ก็ หลุดพ้นได้แต่ทำปาฏิหาริย์ไม่ได้
ฌานที่สี่นี่อยู่ระหว่างตรงไหนคะก่อนที่จะไปถึง สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะคะ
อยู่ระหว่างกลางของสมาธิ9ระดับ
อ๋อค่ะ
สมาธิมี9ระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะจตุตฌานอยู่ระดับที่4 5คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญาเวทิตนิโรธ5ระดับเบื้องบนเนี่ยจะเป็น อรูปสัญญาสมาบัติ
ค่ะ
นะ1 2 3 4นี่เป็นรูปสัญญาสมาบัตินะ
ค่ะ
สมาธิที่ประกอบด้วยรูปอาศัยรูปเป็นฐานที่ตั้งของความสงบ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นพระอรหันต์หรืออริยบุคคล
อ๋อค่ะเป็นระดับขั้นของสมาธิ
ระดับขั้นของสมาธิอันจะช่วยเอื้อในการที่จะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคล
ค่ะ
อย่างนี้
นะคะแต่ว่าฌานที่เหมาะสมเนี่ยอยู่กลางๆซึ่ง ไปไกลกว่านี้พระพุทธองค์ก็บอกว่า
ใช่
ไม่พอดีเกินไปแล้วจะไม่เห็นใช่ไหมคะ
ไม่พอดีในการที่จะ แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก
คือดิฉันกำลังจะถามท่านอาจารย์เพียงแค่ว่าพิสูจน์ได้เท่านั้นเองไม่ได้กะเกณฑ์ว่าให้ต้องไปถามพระที่เก่งผู้ปฏิบัติที่เก่งนะคะเพราะว่าเป้าหมายก็คงไม่ได้ต้องการให้ท่านสนใจแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะหรือว่าให้สนใจดีคะท่านคะ
อ่าฮะ อืม อืม
คนทั่วไปนะคะควรอยากรู้ไหมคะว่าแหมไอ้ชาติก่อนเราเนี่ยเป็นอะไรนะเราถึงได้
ไม่จำเป็น
ค่ะ
อ่าฮะ อืม
ถ้า ไม่รู้มันจะทำให้เรา ไปต่อในทางที่ดีกว่าไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอคะ
ไม่รู้ก็หลุดพ้นได้โยม
อ๋อเหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วหลุดพ้นไม่ได้
ก็แปลว่าถ้าเป็นพระพุทธองค์ของเราเนี่ย
อืม
ทรงเชื่อแน่นอนว่ามนุษย์เนี่ยมันมีที่ไปที่มา
อืม
มีชาตินี้มีชาติหน้า
อ่าฮะ
จึงควรจะต้อง รู้ว่า ถ้ามันต้องต่อไปเรื่อยทุกๆชาติเนี่ยมันควรจะต่อไปไหมเพราะมันมีความทุกข์รออยู่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
ค่ะ
เราไม่อยากตายขนาดไหนในชาตินี้ชาติต่อๆไปเราก็ต้องเจอความรู้สึกนี้เหมือนกัน ในทุกๆชาติ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เชื่อยาก
อืม
ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าระหว่างเชื่อว่ามีชาตินี้ชาติหน้ากับไม่มีชาตินี้ชาติหน้าท่านคิดว่าท่านเชื่อแบบไหนแล้ว
จะดีกว่ากันจะเกิดประโยชน์ใช่
จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็
อืม
เข้าท่าดีนะคะพูดถึงวิธีการคิดของพระพุทธองค์เพราะดิฉันว่าคนดื้อๆอย่างนี้ก็ยังมีเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ อืมใช่
อย่างนี้ ท่านก็ยังเปิดโอกาสให้คนดื้อ
อืม
คิดต่อ แต่เอาแบบท่านผู้ชมดิฉันคิดว่าไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ค่ะท่านอาจารย์ <laughs> ท่านควรจะต้อง สงสัยก็ต้องรบกวนให้ท่านชี้ทางต่อว่าแล้วจะให้เขาพึ่งอะไรยังไงต่อไปดี
อ่า
ค่ะ
ถ้าที่พึ่งที่ถูกต้องก็คือที่พึ่งที่สามารถ บอกสอนหนทาง ที่จะนำพาเราไปสู่ความไม่ตายได้
ค่ะ
อมตะธรรม นะ
ค่ะ
มรรคผลนิพพานนั่นเองที่เป็นเป้าหมายของคำสอนของพระตถาคต
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ว่าทำยังไงที่จะไม่ต้องตายอีกต่อไป
ท่านบอกว่าให้เป็นที่พึ่งที่สามารถที่พาไปมรรคผลนิพพานได้ มันเรื่องเดียวกันกับเรื่องที่ดิฉันเคยได้ยินพุทธศาสนสุภาษิตหรือตถาคตภาษิตบทที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถอันนั้นบอกให้พึ่งตนเลยนะคะ
อ่าฮะ
เหมือนกันไหมคะ
ใช่ ก็เหมือนกัน
เหรอคะ
นะ เพราะในการพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ยผู้เจ้าให้พึ่งตนและพึ่งธรรมะและพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่
ค่ะ
โดยเรามารู้ลมหายใจของตัวเราเองเนี่ยพึ่งตนเองด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้
ค่ะ
เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมละ
อืม
นะ และสามารถ หลุดพ้นได้ เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ตรงนี้
อันนี้หมายถึงในความหมายของพระพุทธองค์ที่
อือ
ให้อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย
ใช่ใช่
ก็คือว่า ยังไงมันก็ต้องพึ่งตัวเองใช่ไหมคะถึงแม้จะพึ่งวิธีพระพุทธเจ้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ต้องทำเอง
ใช่ ก็ต้องทำเอง เราได้แผนที่มาแล้วเราก็ต้องเดินเอง ที่จะถึงที่หมายคนอื่นมาเดินให้ก็ไม่ได้
ค่ะ
คนอื่นเดินก็คือเขาถึงเราไม่ถึง
ค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการพึ่งปลาหมึกแล้วก็มา <laughs> ขอไปค่ะแต่ว่า ต้องหมายความว่า พึ่งอันนี้มันคนละเรื่องกับเรื่องพวกนั้นเรื่องพวกนั้นไม่มีสาระพอที่เราจะต้องไปคิดถึงใช่ไหมคะ
ก็มีสาระ แบบคนต้องการสาระสั้นๆเล็กๆน้อยๆแต่สาระที่จำเป็นที่สุดในชีวิตคือการพ้นจากความตายเนี่ยเราจะไม่ได้จากสิ่งเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นวัตถุประสงค์หลักของการที่เรามีศาสนาไหมคะ
อือฮึ
สำหรับมีศาสนาแล้วเป็นศาสนาพุทธเนี่ย
ใช่ อือฮึ
ใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพยายามค้นขวายกันต่อไปถ้าอาจารย์บอกว่าให้พึ่งตนเนี่ยพึ่งอยู่กับลมหายใจทุกคนอาจจะเลยบอกว่าทุกวันนี้ก็พยายามหายใจอยู่นะเวลาหายใจไม่ออกก็รู้สึกเป็นปัญหาเหมือนกัน
อ่าฮะ อืม
อย่างนี้เรื่องเดียวกันกับการอยู่กับธรรมะไหมคะท่านอาจารย์
ก็เรื่องเดียวกันโยมถ้าเรามาอยู่ กับลมหายใจได้ก็ชื่อว่าเราอยู่กับธรรมพึ่งตนพึ่งธรรม
ค่ะ
พระเจ้าสอนการพึ่งตนพึ่งธรรมก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่
ค่ะ
นะ สติระลึกได้กลับมาที่กายของเรากายเวทนาจิตธรรม นะเวทนาให้มาอยู่กับอุเบกขา กลับมาอยู่ที่จิตผู้รู้ว่าตอนนี้กำลังรู้อะไร
ค่ะ
นะ มาอยู่กับธรรมทั้งหลายก็คือเห็นว่า ธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยในจิตในใจของเราเนี่ยไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนมีการเกิดการดับเป็นปกติอย่างนี้
ค่ะ การอยู่กับลมหายใจ แล้วถ้าจะให้ได้ประโยชน์อย่างที่พระพุทธองค์ทรงตั้งใจก็คือให้อยู่กับกายเวทนาจิตธรรม
อ่าฮะ
คือ เป็นการ ไม่ใช่รู้ว่านี่มีลมหายใจเข้าหายใจออกแบบพื้นฐานทั่วๆไปใช่ไหมคะแต่เป็นการรู้มากกว่า โดยใช้เครื่องมือเดียว
ใช่ก็คือเมื่ออยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ยต้องมีไหวพริบปฏิภาณสังเกต เห็นการเกิดการดับด้วยว่ามีอะไรเกิดดับในใจบ้างมีอะไรแปรเปลี่ยนอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่แบบทื่อๆอย่างเนี้ย พระเจ้าก็บอกว่าหลุดพ้นลำบากเหมือนกันนะพระองค์จะอุปมาเปรียบเหมือนพ่อครัว
ค่ะ
ที่ทำครัว นะพ่อครัวคนหนึ่งทำครัวให้พระราชาให้มหามาตย์ แล้ว <coughs> ไม่สังเกตเลย ว่าพระราชาวันนี้กินอะไรมากกินอะไรน้อย มหามาตย์กินอะไรมากกินอะไรน้อยก็จะไม่ได้รับรางวัล จากพระราชามหามาตย์ แต่ถ้าพ่อครัวอีกคนหนึ่งทำอาหารให้พระราชามหามาตย์แล้วก็สังเกตว่าวันนี้พระราชากินอันนี้มากอันนั้นน้อยมหามาตย์กินอันนี้มากอันนั้นน้อยวันต่อไปก็ทำอันที่เขาทานมากเนี่ย ให้ มากขึ้นนะ ทำของที่เขาชอบก็จะรู้สังเกตว่าคนไหนชอบอะไรอะไรอะไร
ค่ะ
ก็จะได้รับรางวัลจากพระราชาหรือมหามาตย์
ค่ะ
นี่คือลักษณะของการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ต้อง มี ไหวพริบปฏิภาณสังเกตว่ามีอะไรเกิดอะไรดับอยู่ในใจอีกบ้าง
ค่ะ
นะตรงเนี้ยถึงจะเข้าสู่ภูมิธรรมความเป็นอริยบุคคลได้
ในส่วนที่ท่านบอกว่าต้องให้สังเกตท่านพูดว่าให้สติปัฏฐานสี่คือการดูกายเวทนาจิตธรรมแต่ท่านมาสรุปรวมที่ให้สังเกตดูแค่เกิดดับ
อือฮึ
เนี่ยนะคะทีนี้ ทั้งกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยก็สังเกตเรื่องของการเกิดดับหรือยังไงคะ
ใช่
อย่างเช่นสมมุติว่าอย่างกายที่ท่านว่าลมหายใจเป็นกาย
อ่าฮะ
ก็ให้เราดูว่า ตอนนี้หายใจอยู่
อือฮึ
มันก็หายใจอยู่ตลอดนะคะท่านไม่มีหายใจ
ก็หายใจอยู่ตลอดแต่จิตอยู่กับหายใจไหมล่ะ
ค่ะ
จิตคนเราไม่ได้อยู่กับหายใจ จิตคนเราเดี๋ยวไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปพอใจไม่พอใจบ้างขณะวินาทีที่ไปคิดอดีตน่ะอยู่กับลมไหมไม่ได้อยู่ละ
อ๋อนั่นก็คือดับแล้ว
ดับไปแล้ว
นะคะ
ใช่
ถือว่าขณะอยู่กับลมนี่เกิด
อ่าฮะ
ขณะที่ไม่อยู่กับลมไปอยู่กับอย่างอื่นดับ
ใช่นั่นคือรูปดับ
นี่คือเกิดดับของการพิจารณากายในสติปัฏฐานสี่
ใช่ ใช่
นะคะอย่างเวทนาคือพิจารณาความพอใจไม่พอใจ
อ่าฮะ
การเกิดความพอใจ คือการ อันนี้เป็นพิจารณาเกิด
อือฮึ
แต่ถ้าอยู่ดีความพอใจเปลี่ยนไปแล้วอันนี้คือการดับดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่
นะคะเช่นเดียวกันก็คือความไม่พอใจ
เหมือนกัน
และจิตล่ะคะท่านอาจารย์
จิตก็คือเรารู้ว่า จิตผู้รู้ของเราเนี่ยตอนนี้กำลังรู้ลมหายใจไม่ได้รู้อย่างอื่น
ค่ะ
อย่างเงี้ย
จิตนี่หมายถึงผู้รู้เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังหายใจอันนี้ เรียกว่า เกิดอยู่เกิดรู้ใช่ไหมคะแต่ถ้า
อ่าฮะ ใช่
จิตมันไปรู้อย่างอื่นอันนี้ถือว่าดับ
อือฮึ
ถูกไหมคะคือเอาลมหายใจเป็นประธาน
ใช่ ใช่สิ่งหนึ่งจะดับอีกสิ่งหนึ่งจะเกิด นะเราจะเห็นการเกิดดับของรูปนาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเอาลมหายใจเป็นประธานพระองค์บอกว่าเอาลมหายใจเป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต
ค่ะ
ให้จิตตั้งอยู่กับลมหายใจ ถ้าจิตหลุดไปคิดอดีตพัวเนี่ยนั่นก็คือจิตเนี่ยดับจากลมหายใจ จิตเกิดในนามธรรม
ค่ะ
เพลินไปสักพักหนึ่งมีสติดึงกลับมาลมหายใจ นามธรรมก็ดับไป รูปคือกายหรือลมก็เกิดขึ้นอีกอย่างนี้อย่างเงี้ยคือเกิดดับและภายในใจของเรา
ท่านคะการพิจารณาลมหายใจเนี่ยเราทำในช่วงเวลาปกติหรือว่าเราควรจะทำในช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธิหรือว่าเราทำได้ทั้งสองช่วง
ก็ทำ ทั้งสองช่วงเลยต้องทำตลอดเวลา คือต้องใช้อานาปานสติเนี่ยเป็นวิหารธรรมของเราเลยเป็นเครื่องอยู่ตลอด พระพุทธเจ้าอยู่จำพรรษาเนี่ยด้วยอานาปานสติ ตลอด3 เดือนพระเจ้ารู้อยู่กับลม ตลอดคิดดูสิเห็นนะ เอาลมเป็นเครื่องอยู่เครื่องตั้งอาศัยของจิตให้จิตตั้งอยู่ลมแค่นี้รู้ลมเข้าลมออกไม่สนใจอย่างอื่น
ค่ะ
สมมุติว่าเรากำลังรู้ลมอยู่ แล้วเราหันมาคุยกับเพื่อน หรือว่ามีโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาเนี่ย เราจะยัง รู้ลมไปด้วยแล้วก็ทำสิ่งอื่นไปด้วยไหมคะ
อือฮึ ก็ <coughs> ขณะที่เรามีสัมผัสรับรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยขณะนั้นมันดับไปนิดนึงละ ถ้าเรามารู้ลมก็คือมันกลับมารู้ต่อนะ มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยขณะใช้ชีวิตเนี่ยเรา จะ ทำยังไงให้การใช้ชีวิตตรงนั้นเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ พระเจ้าก็มีมรรควิธีอันหนึ่งคือ สติอธิษฐานการงาน ให้ตั้งใจอยู่กับการทำงานในปัจจุบัน นะนั้นเราอาจจะไม่ต้องรู้ลมก็ได้แล้วมารู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรเช่นเดินรู้ว่าเดิน ถูบ้านรู้ว่าถูบ้าน แต่พอพักจาก การงานนั้นแล้วเนี่ยก็กลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม
สมมุติว่าเรากำลังเล่นดนตรีหรือว่ากำลังวาดภาพนะ
อืม อืมอืม
สติเรา จดจ่ออยู่กับคีย์เปียโนหรือว่าอยู่กับภาพที่เราเขียน
อ่าฮะ ใช่
ค่ะอย่างนี้ถือว่าเราปฏิบัติอยู่ไหมคะ
มีจิตอยู่กับการทำงานใช่
มันเหมือนกันไหมคะท่านอาจารย์กับการที่คนทำงาน
อืม
ที่เหมือนกับว่า พอทำแล้วมัน เหมือนกับอยู่กับงาน
อ่าฮะ
อันนี้เป็นสมาธิเดียวกันไหมคะ
ก็เป็นความตั้งใจมั่นเป็นสมาธิใช้
ถือว่าเป็นจิตอธิษฐานการงานได้ไหมคะ
ใช่ถือว่ามีสติสัมปชัญญะได้อยู่นะแต่ถ้าจิตเคลื่อนออกจากงานไปปุ๊บเนี่ยคือคนคนนั้นต้องอาศัยการงานที่ทำอยู่นั้นเป็นเครื่องสังเกตด้วย ระหว่างนั่งทำงานบางทีก็คิดนะเอ๊ะ อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวที่ไหนดีอันนี้ไปละ นะแล้วก็ดึงกลับมา เอ๊ะเหลือบตาไปเห็นคนนั่งกินกาแฟเดี๋ยวไปนั่งคุยกับเขาหน่อยอ่ะไปละปุ๊บอย่างนี้ ฟังเพลงขณะทำงานไปด้วยแล้วนึก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปต่างประเทศมานะได้ยินเพลงนี้เหมือนกันอ่ะปุ๊บไปอีกละ
ค่ะ
จิตมันเคลื่อนไหวออกจากงานอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเนี้ยแต่บางทีเราไม่สังเกต
อ๋อค่ะแต่ถ้าสมมุติเกิดเราสังเกตได้อย่างที่ท่านอาจารย์ได้ยกตัวอย่างเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าขณะนั้นเนี่ยเราได้เป็นคนที่มีสติ
นะ อือฮึ อืม อ่าฮะ
เหมือนกับปฏิบัติเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราจดจ่ออยู่กับงาน
ใช่ ใช่
เรารู้แล้วว่าตอนนี้เราหลุดไปคิดเรื่องอื่นอีกแล้วกลับมาจดจ่อกับงานสิ
อ่า ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรื่องของที่
อ่า
สามารถเจริญสติปัฏฐานสี่ในคนที่ไม่ได้
ไม่มีเวลานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้อง ค่ะ
เหมือนอ่านหนังสือสอบอะโยมลองอ่านหนังสือสอบไปนะแวบเข้ามาในใจอ่ะไปละวางหนังสือไปเล่นกับเพื่อนอีกละไปดูหนังไปฟังเพลงไปทำเนาะสรุปไม่ได้อ่านหนังสือสอบสักที
ค่ะ
สมาธิมันไม่มีเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถปฏิบัติได้ ทั้งวันแหละเพียงแต่ว่าอาจจะแบบอย่างอยู่กับสติปัฏฐานสี่จริงๆจังๆคือดูลมหายใจ
อืม อืม
โดยไม่ต้องทำอะไรเมื่อเราไม่มีกิจแต่ถ้าเรามีกิจปุ๊บเราก็ย้ายเอาเรื่องของการที่จะมีสติมาอยู่กับงานที่เราทำ
อืม อืม
อย่างนั้นใช่ไหมคะท่านอาจารย์คะทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดไปถึงเรื่องของ สติปัฏฐานสี่ว่าสติปัฏฐานสี่ในกายในเวทนาในจิตอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตมาย้ำให้จบอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าบางคนอาจจะรอแล้วทำล่ะเป็นยังไง
อืม อืม อืม
นะคะ สติปัฏฐานสี่ที่มีสติอยู่ในธรรม
อืม
ก็คือเมื่อมีลมหายใจ
อ่าฮะ
อยู่ใช่ไหมคะ เราก็คอยสังเกตว่า ยังไงคะท่านอาจารย์
ธรรมในธรรมใช่ไหม
ค่ะ
การเห็นธรรมในธรรมเนี่ยเวลาเรารู้ลมหายใจเนี่ยคนคนนั้นจะสังเกตเห็นการแปลเปลี่ยนของจิตที่รู้ลม ว่าจิตเนี่ยรู้ลมตลอดไหมไม่รู้ลมตลอดเดี๋ยวแปลเปลี่ยนไปรู้เรื่องนั้นแปลเปลี่ยนไปรู้เรื่องนี้นะ เห็นความไม่เที่ยงของจิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูอย่างนี้เรื่อยๆใช่เราก็จะรู้ว่าจิตเนี่ยเป็นอนิจจัง
ความเป็นอนิจจัง
ไม่แน่นอนเลยแล้วสิ่งใดเป็นอนิจจังคือแปลเปลี่ยนสิ่งนั้นจะทำยังไง มันจะต้องเดินไปสู่การดับแน่นอนสิ่งใดเปลี่ยนสิ่งนั้นจะดับสิ่งใดดับสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าอนัตตา
ค่ะ
ตัวตนของมันมีชั่วคราวแล้วจะหายไปมีขึ้นแล้วจะหายไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมที่พระเจ้าต้องการให้เขาไปถึงมันไม่มีการเกิดปรากฏนะโยม
ค่ะ
เสื่อมมันก็ไม่มีดับมันก็ไม่มี
อือฮะ
เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีความเป็นอนัตตาอยู่ในนั้นเพราะตัวตนที่จะเกิดก็ไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอนัตตาเนี่ยคือปัญญาที่เราจะเห็นว่ามันเป็นอนัตตาก็คือมันมีการเกิดปรากฏเสื่อมแล้วหายไป
ค่ะ
ตัวตนของมันจึงมีชั่วคราว ขณะที่สิ่งนั้นที่เราเห็นเนี่ยเกิดขึ้นแล้วหายไป แต่เราเนี่ยก็ยังรู้ว่ามันหายไปอยู่
ค่ะ
เราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเดียวกัน นะ
อือฮะ
นั่นก็คือเราเนี่ยกำลังจะแยกตัวผู้สังเกตซึ่งไม่เกิดแก่เจ็บตาย ออกจากผู้สังเกตซึ่งเกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้อันนี้คือวิธีการเข้าถึงวิมุตติของพระตถาคตนะ
ค่ะก็แปลว่าถ้าในส่วนของการเห็นธรรมในธรรม คือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อกี้ท่านพูดแค่อนิจจังกับอนัตตาค่ะแล้วทุกข์ไปขังอยู่ตรงไหนคะท่านคะ
ทุกขังก็คือการแตกสลายไงโยม
ค่ะ
สิ่งใดมีการเสื่อมสิ่งนั้นจะแตกสลาย เมื่อแตกสลายแล้วจึงถูกเรียกว่าอนัตตาตัวตนของมันเนี่ยโผล่มาชั่วคราวแล้วจะดับไป
ค่ะ
ทุกขังคือแตกสลายแก้วเนี่ย ถ้าแก้วเนี่ยล้าวบินอันนี้อนิจจัง
ค่ะ
คือไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนแต่ถ้าวันใดที่มันตกแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนั่นคือทุกขัง
ค่ะ ค่ะ
จุดที่มันแตกสลายนะทุกขัง
ค่ะ
ความทุกข์ก็เดินไปสู่ทุกขังคือแตกสลายความสุขก็เดินไปสู่ทุกขังคือแตกสลายความจำในอดีตความคิดปรุงแต่งอนาคตก็เดินไปสู่การแตกสลาย
ค่ะ
ไม่มีใครคิดอดีตตลอดคิดอนาคตตลอดไม่มีทุกอย่าง
ค่ะ
เกิดแล้วดับหมดนะ
ดังนั้นการที่มันเป็นอนัตตาคือมันเคยเกิดมาแล้วมันมีเป็นแก้ว
ใช่ใช่
แล้วแต่มันอยู่คงที่ไม่ได้ตลอดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะนี่ก็
อันนี้เห็นธรรมในธรรม
<laughs> ทำไม่ทำเป็นนั้นว่าก็พิจารณาได้ ครบรอบแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากแก่เจ็บตายได้
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์พูดเนี่ยดิฉันติดใจอยู่ประโยคนึงที่ท่านบอกว่า ในขณะ ที่พิจารณาธรรมในธรรมที่ท่านบอกว่า จะแยกให้เห็นชัดเลยว่านี่เป็นจิตผู้รู้กำลังรู้ถึงสภาพของความแปรเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะคะ
อือฮึ
จิตผู้รู้นี่คือตัวที่ไม่ตายที่ท่านพูด
อือฮึ
แต่ว่า ไอ้ที่เรานั่งดูอยู่แล้วเปลี่ยนไปเนี่ย
อือฮึ
ก็คือมีเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วดับ
ใช่
หมายความว่าในคนเราเนี่ยมันมีทั้ง สิ่งที่จะไม่ตาย
อือฮึ
กับสิ่งที่มันตายได้อยู่ปนกันใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
การฝึกจิตอย่างนี้ก็คือการจะแยกว่าเลือกเอาไว้เฉพาะส่วนที่ไม่ต้องตาย
ไม่ตาย ใช่
อันนี้เป็นความงอกงามขึ้นในปัญญาดิฉันใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยค่ะ
อ่าฮะ
นะคะท่านผู้ชมคะเรียกว่าเราก็ได้แง่มุมที่น่าสนใจแล้วดิฉันเชื่อว่าน่าจะง่ายนะคะสำหรับพวกเราที่เป็น ฆราวาสที่ให้ความสนใจกับธรรมะในระดับหนึ่งเนี่ยวันนี้ก็ต้องนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ